สวัสดีค่ะลูกค้า Miss Cosmetic และก็ตัวแทนทุกๆคนของ Miss Cosmetic นะคะ วันนี้น้องหมูจะมาสาธิตนะคะ วิธีการ ทดสอบว่าครีมที่เราใช้อยู่เนี่ยมีสารปรอทหรือไม่มีสารปรอทนะคะ ทดสอบยังไงง่าย ๆเลยค่ะ เตรียมกระดาษทิชชู่ที่บ้านนะคะ ให้ค่อนข้างที่จะหนาหน่อย
ถามได้นะคะ
เสร็จแล้วค่ะ เราเตรียมครีมที่เราใช้นะคะ ไม่ว่ายี่ห้อใดก็ตาม อันนี้ก็คือของ Miss Cosmetic นะคะ ตักใส่เลยค่ะ ตักครีมใส่ลงไปนะคะ ให้ได้แบบนี้ นะคะ จะตักเยอะแค่ไหนก็แล้วแต่นะคะ เสร็จแล้วค่ะ แล้วก็เอาน้ำเปล่านะคะ ผสม ผงซักฟอกค่ะนะคะ คนให้เหนอะเหนอะนิดนึงนะคะ แล้วก็เอามาใส่ที่ทิชชู่ค่ะ ประมาณอย่างนี้ทิ้งไว้เลยนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ 5 นาทีค่ะ หรือว่าจะเป็นคืนหนึ่งก็ได้นะคะ แล้วแต่ประมาณ 5 นาทีเนี่ย ถ้าเกิดว่าสีเปลี่ยนกลายเป็นสีดำนะคะ ก็ถือว่าครีมตัวนั้นมีสารปรอทนะคะ แต่ว่าถ้าตื่นขึ้นมาแล้วสีของเนื้อครีมก็ยังเหมือนเดิม ก็ถือว่าตรงนี้ก็คือปลอดภัยไร้สารนะคะ อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับดีๆ ที่ลูกค้าสามารถนำไปใช้ได้นะคะ ว่าครีมที่เราใช้อยู่เนี่ยมีสารปรอทหรือไม่นะคะ ขอขอบคุณลูกค้า Miss Cosmetic แล้วก็ตัวแทนทุกๆคนที่ไว้วางใจใน Miss Cosmetic น้องหมูตลอดมานะคะ ขอบคุณค่ะ